โอ้ปะนั้น
เออ ลุงไหนมาน่ะลุง
หืม
ไปไหนมา
ไปแอลไลน์นี่ไม่ได้
โอ้ลังไปพกหอยกุ้งแปลงลานให้กัน
โอ้โหว่าไปเลยกำกับกุ้งสองกำกับกุ้งก็เดี๋ยวมันได้ยินมันใหม่เนอะ
ก็ตัวมันตึงขี้เมาลุงเรียป้ามาด่ามัน
จะไปให้ป้าหู้กะว้ายบ่มีบ่มีนะ
ฮะ
แล้วประเดี๋ยวนี้มานั่งอย่างเป็นกำเกิดเครียดอย่างปะนานพอฮะเนาะ
โอ้นานเขตเนี้ยโอ้งีปอขึ้นเอ็นปะเนี่ยจะซอกกับโมนี่
โอ้ความดันเนอะความดันเนอะ
โอ้
ตากแดดก้า
ใช่นะ
เออแล้วเครียดอะไรอย่างล้ำเหลือ
เขตฮึยาตา ลายวัฒนะ
อ๋อยาตาบ้านติดกับลูกบะลัง
อืม
หมายาตาคบไกลปนานก้า
อืมใช่นะ
แล้วเครียดหยัง
โอ้เขต ยาตานะฮะนานหันคำหูคำตา
มันเป็นได
โอ้มันสองมาตรฐานลุง
ปนานโอ้แล้วมันสองมาตรฐานยังไง
นะ ก็ลูกอีกุ้งหลานอีกุ้งอ่ะมาใจลูกอีน้อยน่ะ
เออหลาน อืม อ๋อ
ลูกพี่ลูกน้องมันน่ะแม่มันน่ะ
เออ
ตัวเมื่อเอี้ย
เออ
ถ้าอยากไอติม
เออ
ไปซื้อไอติมร้านยาตาเนาะ
เออ
ได้ไอติมก็แกะไอติมแกะ แล้วเนาะ
เออ
กินต้วยหล่นต้วย
อีน้อยนั่นนะ
เออจะตามันพอตีนกะ
เออ
ต้องสะดุดมาหินเต้าให้ง่าง่า
โอ้ยหลานกุ้งนั่นนะ
โอ้ แล้วยาตานั่นก็
โอ้
หล่นไป
ไปอุ้มเหรอ
ใจ ไปซ้ำละอ่อนดาเสอะดาเหงาวะ
โอ้
ใจ อีน้อยน่ะไปขอตังแม่ใหม่มาซื้อวะ
โอ้นั่น
โอ้ยอย่ามาดีอย่าตานี่นะ
โอ้มันได้ละอ่อนเนาะตาบอดตาลมเนี่ยเนาะ
โอ้ดาเสอะดาเหงาวะโอ้แล้วใจไปขอแล้วก็ยังบอกให้ละอ่อนเห็นอันเนาะ
โอ้ เออแล้วมันจะได้เหรอ
เอออันอยากกี่บาท ก็ละอ่อนก็หล่นให้ปิ๊กบ้านน่ะกะ
เออ
โอ้เขาก็อินดูละอ่อนเนาะโอ้ยเหมือนอินดูไม่อินดูบอด
โอ้ เออ
อันนานมีตังนานจะเลี่ยงเหมือนกัน
แล้วมันไม่ได้กินนะเนาะ
ไปได้กิน
เออ
ก็ไปกาขี้ดินขี้เปอะปอมก่อนไหนเราไปถึงบ้านน่ะ
เออ ก็แล้วมันสองมาตรฐานยังได้ก็ได้ลูกเออหลานกุ้งไปได้ลูก
โอ้แล้วเห็นสักจำลำเนี่ย ลูกเนี่ยเจ้ฮะน่ะหิมัดฮะ
อย่าเจ้
เออ
บ้านหลังใหญ่ๆน่ะ
แม่เนาะนะ หลานเนี่ยเจ้น่ะอันนั้นก็ยังเดียวกัน
เออ
มาซื้อไอติมเหมือนกันเนาะมันฮ้อนเนาะเออแล้วอ่อนมาซื้อ
เออ
ซีก ไอติมได้ก็ซีกไอติม กินต้อยหล่นต้อยไปต้องสะดุดหิมกันฮะ
เออ
ดาว
เต้า
บะหมี่อะ โอ
โอ้อย่าตาเข้าไป้ด่าแฮม
เออมาด่ากันเนี่ยหย่านั่นนะ
นี่ โอ้
หย่านั่นก็ไปหาไปอุ้มอุ้มหอบหอบโต๊ะโต๊ะซุยๆวะ ให้มาป้อนะ
เออ
เอาไอติมอันใหม่ไปหึ่ง
โอ้
หลานยาเจ้น่ะพ่อเหรอ ลูกคนรวยกับลูกคนตุ๊กนี่นะมันตื้มเหมือนกันลง
โอ้
หนานตึงเขตเขตอินดูละอ่อน
ลูกคนเลยนี่อย่าตาไปปัดแข้งปัดขาเจ็บไหนเนาะ
โอ้ โอ้เป็นยังได้ลูกว่ะโอ้อุ้มอุ้มหอบหอบหลวง
โอ้
โอ้
มาที่หลานกุ้งนี่ด่า
อืมอ่ะยาตานี่มันอย่างมาบัดบ่บัดรักเนาะ
สองมาตรฐานเออ
เออ
คนเฮานี่ก็แปลก
บดีไปบดีเหงา
แปลกเนาะคนนั้นเนาะคนเฮาน่ะแต่เนอะลูกคนตู้เต่านี่ด่าเหงาตาบอดตาลม
อืม อืม
ลูกคนรวยโอ้ยเจ็บไหนลูกเจ็บไหนโอ้
เออเช่นไหนลูกลูกงอนลูกโหยะเออ
เนี่ยปนานก็เลยเครียดเนาะ
โอเคอินดูเฮาหานคำตาเนาะอินดูละอ่อน
เออ เอ็นดู
โอ้ไปละไปละนานเขต
โอ้
เดี๋ยวไปวัดความดันก่อนนี่
โอ้ เนี่ย
ฮะเจ็บหนีบนึง
เครียดเครียดแต่น้องกุ้งลักเมากุ้งไทยรัฐดิ <laughs> ฮะลักเมากุ้งไทยรัฐไทยกัน
เมื่อว่ามาเอาโจทย์มาใส่เปิ่นเนอะ ตัวไปลากโคกมันมาแล้วกันนะ
วาย
ไปละ
โอ้ ปนานเครียดเรื่องหลานกุ้งไทยรัฐ ไอ้เฮานี่เครียดเรื่องผัวกุ้งไทยรัฐปิกมาเฮ้ยเนาะ